ส่วนเรื่องของการชุมนุมนะคะคุณผู้ชมจริงๆวันนี้จะมีในช่วงบ่ายแล้วก็อีกทีนึงคือ สี่ เมษายน ซึ่งก็ตรงกับวันอาทิตย์ด้วยแล้วก็ สี่ เมษายนนี้นะคะทางของคุณจตุพรนี่แหละค่ะซึ่งเป็นประธานนปชก็จะมีการจัดขึ้นที่อนุสรณ์สถานวีรชนนะเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ทางของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะแล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบเองก็ได้ออกมาบอกว่ามีความมั่นใจค่ะในการควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ โดยพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้กล่าวถึงกรณีการชุมนุมในระยะนี้เบื้องต้นได้รับรายงานการจัดกิจกรรม สอง จุดค่ะคือช่วงบ่ายของวันนี้แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สี่ เมษายนที่นายจตุพรพรหมพันธ์นัดชุมนุมจัดกิจกรรมทางการเมืองระบุว่าเบื้องต้นทางของพลตำรวจโทภัคพงศ์ พงษ์เภตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้ผู้บังคับการพื้นที่เตรียมกำลังและเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์และทุกมิติเรียบร้อยแล้วและขอย้ำว่าการจัดการชุมนุมในลักษณะมั่วสุมและมีภาวะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคซึ่งขณะนี้ทางกทมถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมตามพรกฉุกเฉินมาตราเก้าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดตามกฎหมายจึงควรละเว้นค่ะซึ่งผู้ที่เป็นผู้เชิญชวนมาชุมนุมและผู้มาร่วมชุมนุมก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีการกระทำผิดตามกฎหมายทั้งหมดขณะที่การนัดชุมนุมของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชที่จะจัดขึ้น สี่ เมษายนที่อนุสรณ์สถานวีรชน พฤษภา สามสิบห้า นั้นนะคะก็จะต้องดูผลการหารือก่อนนะคะว่าในวันที่ สี่ เมษายนเนี่ยจะมีการรวมตัวกันของการชุมนุมเนี่ยอย่างไรแต่กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็เตรียมกำลังพร้อมทั้งหมดแล้วส่วนกรณีที่นายจตุพรเป็นแกนนำกลุ่มนปชและเคยเคลื่อนไหวมาก่อน จะทำให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นหรือไม่นั้นตัวของ พลตำรวจตรีปิยะท่านระบุว่าไม่ห่วงเรื่องนี้เพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านเคยเป็นผู้บังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนมาก่อนและมั่นใจว่าการควบคุมดูแลสถานการณ์ได้ค่ะโดยจากการประเมินชุมนุมในวันที่ สี่ เมษายนน่าจะไม่มีอะไรมากไม่มีการเคลื่อนมวลชนไปไหนและก็คาดหวังว่าจะเป็นการชุมนุมที่เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ
ก็วันที่สี่ก็คงจะไม่มีไม่มี อะไรมากมายนักนะครับก็คงจะ น่าจะสถานการณ์คงจะอยู่ใน ความสงบ นะครับหวังว่าเป็นเช่นนั้นครับก็ต้องดูลักษณะการชุมนุมว่าการชุมนุมเนี่ยเข้าข่ายผิดกฎหมายไหมนะครับถ้าเข้าข่ายผิดกฎหมายก็จะผิดตามพรกฉุกเฉินและก็พรบควบคุมโรคอย่างที่เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ